You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. I has been defeated. Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าตัว Krixi นะครับ mage ที่ได้รับ buff มาใน patch นี้นะครับ มันได้ทำการ buff มาค่อนข้างเยอะนะครับในทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็น skill ที่ 1 skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับ เรามาเริ่มกันที่ passive ของ Krixi ก่อนดีกว่านะครับ ทุกครั้งที่ Krixi ใช้ skill นะครับ จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 25% นะครับ เป็นเวลา 2 วินะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เนาะ หลังจากกด skill เนี่ยตัว Krixi จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ จะมีเส้นๆขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเดินไปนะครับ เห็นไหม มันเป็นการเพิ่มความเร็วให้ Krixi นะครับ หลังจากใช้ skill 25% เป็นเวลา 2 วินะครับ สามารถเอาไว้ใช้หลบหนีหรือว่าเอาไว้ใช้ไล่ล่าฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันก็มีความเร็วที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับสำหรับ mage นะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเราออกรองเท้ามันก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของที่ได้รับ buff มาใน patch นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill ที่ 1 กันก่อนดีกว่านะครับ skill ที่1เนี่ยที่เลเวลแรกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันสร้างความเสียหาย 460 หน่วยนะครับ พลังเวทเนาะเป็นสร้างความเสียหายเวทบวกกับอีก 0.75% ของ Magic Attack นะครับ หรือ damage เวทของมันนะครับ แต่หลังจากที่ได้รับ buff มานะครับ เจ้าตัว Krixi เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายที่เลเวลแรกนะครับเป็น 500 หน่วยนะครับอ๋อจังหวะนี้นะครับเราก็มาดักแรดนะครับ แต่ว่าก็ damage ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ในช่วงต้นเกมก็อาจจะไม่ได้ burst เขาตายได้นะครับ เพราะว่าเลือดเขาเหลือค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เรามาต่อกันที่ skill แรกดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปเนาะเลเวลแรก มันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นมา 40 หน่วยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ แต่แรงขึ้นไปอีกนะครับ มันก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าน่าเล่นหรือว่าน่าหยิบมาเล่นมากๆเลยนะครับใน patch นี้นะครับ ในส่วนของเลเวลสุดท้ายนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันสร้างความเสียหาย 760 หน่วยเนาะที่เป็นความเสียหายเวทแล้วตอนนี้ก็สร้างมาเป็น 875 หน่วยนะครับ ซึ่งเพิ่มมาอีก 115 นะครับ ซึ่งค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ ช่วง late game เนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขา buff มาทำไมนะครับ ในเมื่อมันแรงอยู่แล้วเนาะ ไม่รู้คนสร้างเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ในส่วนของ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยก็ได้รับ buff มาเหมือนกันนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมัน cooldown อยู่ที่ 13 วิใช่ไหมครับในช่วงต้นเกมเนาะ ตอนนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมมันเหลือ 10 วินะครับทำให้ในช่วงต้นเกมนะครับหรือว่าประมาณ 5-8 นาทีแรกๆนะครับ ตัว Krixi เนี่ยสามารถเปิด fight หรือว่า stun ศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนะครับ สามารถใช้ skill 2 ได้บ่อยมากขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของ late game เนี่ยก็อยู่ที่ 8 วิเท่าเดิมนะครับ จากที่มันลดไป 3 วิในช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัว Krixi เนี่ยสามารถ stun ได้รัวๆนะครับภายใน 10 วิเนาะเพราะ fight บาง fight เนี่ย 10 วิก็ยังไม่จบเลยนะครับ สามารถทำให้ตัว Krixi เนี่ย stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ประมาณ 2 ครั้งนะครับใน fight ใหญ่ๆนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกมแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีอีก skill หนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับการ buff ลด cooldown มาด้วยนะครับสามารถ stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไอการใช้ skill ที่2เนี่ยมันอาจจะใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น skill ไม่ใช่ skill ล็อกหัวนะครับเป็น skill วางพื้นเนาะ ก็ต้องเดานิดนึงนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินมาทางไหนนะครับ มันเป็นอีก skill ที่หลบค่อนข้างง่ายนะครับ skill ที่ 1 ก็ จากที่ผมได้อธิบายไปว่ามัน buff มานะครับมันเป็น skill การปล่อย แสงแสงออกไปนะครับแล้วก็ลากกลับมาแล้วมันสามารถสร้างความเสียหายได้ทั้งจังหวะที่ไปแล้วก็จังหวะที่กลับนะครับแล้วก็ไอจังหวะที่โดนศัตรูครั้งแรกนะครับครั้งที่2เนี่ยมันจะลดความเสียหายลง 20%เนาะลดความเสียหายสูงสุดเนี่ย 40%นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้ามันปาไปโดนศัตรู2ตัวนะครับความเสียหายมันก็จะลดลง 40%นะครับหลังจากนั้นนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายเบาลงแต่ว่ามันก็ยังแรงอยู่นะครับแล้วมันก็ยัง buff ขึ้นไปอีกนะครับทำให้มันแรงขึ้นไปอีกเนาะ ในส่วนของ skill ที่3นะครับ skill Moonfall เนี่ยเป็น skill เรียกได้ว่า skill ที่ค่อนข้างดีอีก skill หนึ่งนะครับของเจ้าตัว Krixi นะครับเพราะว่ามันสามารถสร้างความเสียหายได้รอบตัวนะครับทุกๆ 5 วินะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยเมื่อก่อนนะครับมันสร้างความเสียหาย 250 นะครับแต่ patch นี้ก็ได้รับ buff มาอีกเหมือนกันนะครับทำให้มันสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับเป็น 275 นะครับที่เลเวลแรกเพิ่มมา 25 หน่วยนะครับก็เรียกได้ว่าแรงจัดๆไปเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะครับในช่วง late game เนี่ยก็เพิ่มมาจาก 400 เป็น 425 เหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ base damage จากที่มันเพิ่มมานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันบวกมาอีก 0.6 Magic Attack ใช่ไหมครับตอนนี้นะครับมันเพิ่มมาเป็น 0.65 อีกนะครับก็ยิ่งออกของเวทเยอะๆนะครับมันก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของ skill ultimate หรือ skill Moonfall ของมันนะครับ หลักการทำงานของ skill Moonfall ของ Krixi ก็คือมันจะสามารถสร้างความเสียหายให้ตัวเดิมได้เนี่ยสูงสุด 4 ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้ามีศัตรูอยู่รอบๆเนาะตัวไหนโดนครบ 4 ครั้งแล้วตัวนั้นก็จะไม่โดนอีกนะครับแล้วก็ถ้ามีศัตรูอยู่รอบๆมากกว่า 1 ตัวหรือ 2 ตัวมันก็จะไปโดนตัวถัดไปแทนนะครับภายใน 5 วิเนาะภายในระยะเวลานั้นนะครับ มันเป็น skill ที่สามารถสร้างความเสียหายหรือว่าเข้าวง fight ใหญ่ๆในช่วงกลางเกมถึง late game ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ Krixi เนี่ย หลักการเล่นของ Krixi ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกด skill 1ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่อาศัยการ poke จากระยะไกลนะครับตัว Krixi เนี่ยไม่ใช่เป็น assassin mage หรือว่าอย่างตูเลนอย่างเพนอะไรอย่างนี้นะครับที่เข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามให้ตายนะครับมันเป็นตัวที่อาศัยการใช้ skill 1ปาไปให้โดนนะครับแล้วก็ poke ฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับจนฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดน้อยแล้วก็อาจจะค่อยกด skill ที่ 3 เข้าไปนะครับ วิธีการเล่นก็คือกด skill ที่ 1 ต่อเลือดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะตัวเราเนี่ยไม่ได้มี skill หนีหรือว่าไม่ได้มี skill อะไรเลยนะครับที่ทำให้ตัวมันเนี่ยเอาตัวรอดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ skill Challenger ที่เราเอามาก็เลยจะเป็น Flicker หรือ Sprint นะครับที่แนะนำนะครับแต่ในเกมนี้เราเอามาเป็น Sprint ไม่ใช่ครับ Flicker นะครับเพื่อ บางจังหวะที่เขาเข้ามาค่อนข้างไวหรือว่าเราติดกำแพงเราสามารถกระโดดข้ามมาได้นะครับ combo ของเจ้าตัว Krixi ที่แนะนำก็คือ ถ้าเราดักอยู่ในพุ่มนะครับแนะนำนะครับให้เล็ง skill 2ดีๆนะครับ stun ฝั่งตรงข้ามแล้วกด skill ที่1นะครับไปให้โดนทั้งไปทั้งกลับนะครับแค่นี้ฝั่งตรงข้ามก็เลือดน่าจะหายไปเกินครึ่งหลอดแล้วล่ะครับเพราะว่ามันได้รับ buff มาค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือเป็นอะไรนะครับเห็นไหมครับจังหวะนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บเจ้าตัวอลิสเนี่ยก็เหลือเลือดประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20%แล้วครับค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น support หรือเป็นอะไรนะครับเพราะว่า Krixi มันได้รับ buff มานะครับจากที่ผมได้บอกไปเนาะในช่วงต้นเกมนะครับ มาดูกันที่ rune ดีกว่านะครับ rune เนี่ย rune ที่เราใช้เราใส่เป็น Desolate 10 นะครับ Spirit 10 นะครับ Strength 10 ที่เราใส่เป็น rune เซตนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่มค่าเจาะเกราะให้ตัว Krixi นะครับตีแรงขึ้น skill แรงขึ้นนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ พลังแฝงที่เราใส่มาก็จะเป็นเจ้าตัว Act of Sacrifice นะครับ Holy Verdict แล้วก็ Holy Thunder นะครับที่เราใส่มาเป็นเซตนี้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า เจ้าตัว Krixi เนี่ยมันเป็นตัวที่ Burst Damage อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะถ้ามันทำ damage หรือว่าใช้ skill โดนศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะมีการระเบิดของ Holy Thunder เพื่อเพิ่ม damage สามารถต่อศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ดีมากขึ้นนะครับมันใช้ของใช้ไม่ใช่ครับใช้พลังแฝงเซตเดียวกับแรดเลยนะครับมันเป็น mage สไตล์แรดนะครับที่ต่อยไปเรื่อยๆนะครับคริกซี่เนี่ยก็มี skill หนึ่งในการปล่อยผีเสื้อหรือว่าปล่อยร่างเงาไปเรื่อยๆนะครับไปสร้างความเสียหายฝั่งตรงข้ามนะทั้งไปทั้งกลับนะครับมันก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่พริ้วเท่าแรดสักเท่าไหร่นะครับ skill stun เนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านะครับมันก็มีแค่ skill ที่2เท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้โดนค่อนข้างยากนะครับอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นหรือว่าใช้การเดาฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับในการเล่นนะครับ ส่วนของของที่เราใส่มานะครับเราก็ใส่มาเป็นเจ้าตัวบูทกันเวทอันแรกนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ชอบบูทกันเวทเนาะเราอยากเน้นความแรงเราก็สามารถออกเป็นบูทเจาะเกราะเวทก็ได้นะครับชิ้นที่2เนี่ยเราออกมาเป็น Boomstick นะครับที่เราออกมาเป็น Boomstick ชิ้นแรกเพราะชิ้นที่2เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเอามาเร่ง damage ให้เจ้าตัวคริกซี่นะครับแล้วก็ถ้ามันใช้ skill โดนเนี่ยมันก็สามารถระเบิดสร้างความเสียหายเพิ่มทำให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อเข้ากับ combo ของคริกซี่นะครับชิ้นที่3นะครับเราออกมาเป็นมงกุฎเลยเพื่อเร่ง damage นะครับมงกุฎเนี่ยมันดียังไงนะครับมันเพิ่มพลังเวทเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งคริกซี่มีพลังเวทเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับยิ่งเยอะมากๆขึ้นนะครับชิ้นที่4นะครับเราออกมาเป็น Soul Scroll หรือว่าหนังสือตัดเลือดนะครับชิ้นที่5นะครับเราออกมาเป็น Staff of Null นะครับหรือว่าเจาะเกราะนะครับ จริงๆจังหวะนี้เนี่ยควรจะถอยนะครับเพราะว่าคริกซี่เนี่ยเป็นตัวที่เก็บ buff ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างยากนะครับถ้า แต่ยิ่งถ้าบูเขารีอย่างเงี้ยนะครับฝั่งเขาเนี่ยน่าจะมาปิดค่อนข้างไวนะครับก็ไม่น่าจะหนีรอดไปได้นะจังหวะนี้เนี่ย เห็นไหมครับฝั่งเขามาเติมกันโคตรไวเลยนะครับ ทำให้ตัวเราหนีค่อนข้างยากนะเพราะคิกซี่เนี่ยเป็นตัวที่ไม่มี skill หนีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ flicker เราติด cooldown อยู่ด้วยนะครับทำให้หนีค่อนข้างยากนะครับเวลาเล่นหรือว่าจะไปขโมย buff ฝั่งตรงข้ามก็แนะนำให้มี roam หรือว่าแนะนำให้รีบเก็บให้ไวที่สุดนะครับ มาถึงไอเทมชิ้นสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับเป็น Arctic Orb หรือว่าเราจะออกมาเป็นเจ้าตัวสมุดเขียวก็ได้นะครับเพื่อเร่ง damage ไปเลยแล้วก็ไอ้สมุดเขียวเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับมันเพิ่มเลือดให้เจ้าตัวเราด้วยนะครับ400หน่วยซึ่งก็อาจจะถึกขึ้นมานะครับในช่วง late game นะครับ
Udorasi Shumimen Hoshomeiden Viroshunu.
หลักการเล่นคริกซี่ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับก่อนหน้านี้เนาะ mage เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ patch นี้เนี่ย เลนกลางนะครับเจ้าตัว minion เนี่ยมันจะให้เลือดเยอะที่สุดนะครับทำให้ mage เนี่ยก็สามารถแบกทีมได้นะครับแล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับอย่างจังหวะนี้นะครับถ้าเรา stun ฝั่งตรงข้ามโดนเห็นไหมครับมันก็จะหนีค่อนข้างยากแล้วนะครับ ก็คอยตอดหาจังหวะ stun ไปเรื่อยๆนะครับคอยยกศัตรูให้ได้นะครับสร้างจังหวะให้ทีมเรานะครับแล้วเราก็กด skill 1ตอดไปเรื่อยๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็ เจ็บต้องกลับบ้านแล้วนะครับอาจจะเข้า fight ต่อไม่ได้หรือว่าเราอาจจะเปิด fight ต่อเลยก็ได้นะครับถ้ามี assassin เข้าไปล้วงหลังได้นะครับ ตัวคริกซี่เนี่ยเป็นตัวที่ แพ้ตัวล้วงหนักๆนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่มี skill หนีนะครับถ้าเจอตัวล้วงหนักๆอย่างพวกคิวเลนอย่างพวกเพนหรือว่าด้วงอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบมาสักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เจอเป็นพวก อย่าง carry ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะครับที่เข้ามาล้วงเราค่อนข้างยากนะครับเราสามารถกด skill 1ตอดไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างความเสียหายให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดน้อยนะครับแล้วก็ไม่สามารถเข้ามา ทำอะไรฝั่งเราได้นะครับทำให้ฝั่งเขาเล่นได้ยากมากที่สุดนะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกับทีมเรามากกว่านะครับ ยิ่งตอดเลือดได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับฝั่งเขากลับบ้านไปฝั่งเราก็จะยิ่งเล่นสบายมากขึ้นนะครับ ก็ ถ้าไม่มีอะไรทำก็หา wave creep ดันไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเล่น mage เนี่ยหลักการเล่น mage จริงๆนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเราเคลียร์ creep เลนเรานะครับแล้วก็คอยเดินไปเติมเพื่อนตามเลนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลน carry หรือว่าเลนเจ้าตัว offlane นะครับแต่ว่าใน patch นี้นะครับ5นาทีแรกเนี่ยเจ้าป้อมเลนกลางกับเจ้าป้อม offlane เนี่ยมันจะถึกกว่าปกตินะครับก็แนะนำนะครับถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยก่อน5นาทีนะครับเราเคลียร์ creep เสร็จเราก็ลงไปช่วยเพื่อนในเลนล่างดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าลงไปช่วยเพื่อนในเลนล่างจังหวะไหนที่เราสามารถฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสเก็บป้อมฝั่งเขาได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าคนฝั่งเราเยอะกว่านะครับเราสามารถตีป้อมเขาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ จังหวะเอา Dark Slayer ก็คอยตอด skill อยู่ไกลๆนะครับอย่าไปล้ำนะครับยิ่งถ้าเราเล่นอยู่ฝั่งข้างล่างนะครับหรือฝั่งนี้นะครับก็ไม่ควรนะครับคริกซี่เนี่ยไม่ควรจะเอาตัวเองเข้าไปล้ำอยู่ในฝั่งป่าฝั่งเขามากๆนะครับเพราะว่าตัวเราไม่มี skill หนีนะครับเราแนะนำให้เน้นเอา skill ตอดซะมากกว่านะครับยิ่งเวลา Dark Slayer ก็แนะนำให้หาตำแหน่งยืนที่ safe ที่สุดนะครับ หลักการเล่นนะครับ เราก็สามารถใช้ skill 1เนี่ยในการเช็คพุ่มได้นะครับ เห็นไหมครับ เราเช็คพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ skill ที่ 1 ถ้ามีฝั่งตรงข้ามอยู่เนี่ยเวลา skill โดนนะครับ มันจะมีเสียงบอกเรานะครับว่าเรา skill โดนฝั่งตรงข้าม แล้วก็อาจจะทำให้เรารู้ได้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลบอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปในพุ่มนั้นนะครับ เป็นวิธีการเช็คพุ่มที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตัวที่มีระยะ skill ค่อนข้างไกลอย่างคริกซี่นะครับ แล้วก็คริกซี่เนี่ยเป็นตัวที่เก็บ Objective ค่อนข้างช้านะครับ เวลาเข้าเนี่ยก็แนะนำนะครับ ถ้าเรา skill โดนเห็นไหมครับไอ้เจ้าตัว Boomstick เนี่ยมันก็จะทำงานนะครับ แล้วก็มีระเบิดเป็นแสงๆออกมาเนาะทำให้เรารู้ว่าเรา skill โดนได้นะครับ จังหวะไหนเนี่ยไอ้ flicker เนี่ยเราก็สามารถใช้เปิดไฟก็ได้หรือว่าใช้หนีก็ได้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ว่าเราควรจะใช้ยังไงนะครับ แล้วก็จังหวะเมื่อกี้เนาะเจ้าตัวเวเลสฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระโดดหนีไปนะครับ เราก็สามารถ flicker ตามได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวเราเป็นตัวที่ดันป้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เติมเพื่อนเคลียร์ creep หรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ อย่าไปเอาตัวเองไปดันป้อมนะครับ คอยกันหรือหาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนดันป้อมซะมากกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะครับ ดีที่สุดแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามชมหรือว่าเพื่อนๆอยากชมคลิปตัวละครไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ